สวัสดีครับจ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้ พามาดูวิธีการใส่ซิมนะครับสำหรับ แท็บเล็ต นะครับที่ใส่ซิมไม่ได้นะครับ ที่มาของตัวเครื่องนี่ก็จะเป็น ฝาครอบนี้นะครับ ฝาครอบปิดนะครับ ถ้าเราแกะออกมาก็จะเป็น ที่ ใส่ซิมนะครับ ใส่ซิมนี้นะครับ ซิมหนึ่งซิมสองแล้วก็ memory นะครับ แต่ ปัญหาของเขาก็คือ ไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ ไม่สามารถใส่ซิมได้ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ สาเหตุก็คือ มันจะมี แผ่นปิด แผ่นปิดของฝาปิดซิมนะครับ ไม่แนบกับเจ้าฝาหลังนะครับ ผมเห็นปัญหาแล้วนะครับ วิธีการแก้แก้วิธีการแก้ปัญหาคือ ให้เรา เตรียม เตรียมแผ่นพลาสติกใสๆนะครับ เตรียมแผ่นพลาสติกใสๆอย่างเงี้ยครับ ตัดขนาดประมาณ พอดีกับซิมนะครับ เราสอดเข้าไปครับ สอดเข้าไปนะครับ อ่า เห็นได้ว่า เราใส่ไม่ได้นะครับซิม มันติดไอ้ ฝานะครับ เขาจะติดฝา ติดฝาครอบนะครับ ให้เรา นำพลาสติกใส่ เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้น เราก็ สอดซิมเข้าไปครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยครับ แล้วก็ดึง ออกมา นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผม เรามาดูนะครับว่าเป็นไง นะครับซิมขึ้นแล้วนะผม ซิมขึ้นแล้วครับครับผม ก็เป็นวิธี ง่ายๆนะครับสำหรับการใส่ซิมนะครับ เวลาเราถอดออกปุ๊บ ถอดปุ๊บ ใส่ไม่ได้เช่นเคย อ่า ไม่รู้ออกแบบมายังไงผมก็งงเหมือนกัน แต่เราแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ใส่ขึ้นเข้าไป ปุ๊บนี่ครับ ปุ๊บ โอเคนะครับ โอเค ครับ โอ เคครับก็เป็นคลิป วิธีการดีๆนะครับสำหรับ มานำเสนอในวันนี้นะครับแล้ว เจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ